สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mook yunai ทุกคนเห็นว่าเพิ่งออกมาจากรถไฟเลย คือนั่งเลยสถานีจ้าซอสหอยนางรมของพันท้ายนรสิงห์กับเครื่องต้มยำนะคะสำเร็จรูปเลยของพันท้ายนรสิงห์เหมือนกันนะคะเสียไปทั้งหมด วันนี้นะคะ ในที่สุดเราก็ได้ฤกษ์งามยามดีไป Kitchener สักทีทุกครั้งนี่จริงๆเราอัดคลิปเนี้ยมาแบบ สามสี่ รอบแล้วอะเพราะว่าทุกครั้งที่ไปจะต้องมีอุปสรรคไม่ก็ฝนตก ไม่ก็ไปไม่ได้แล้วมีอะไรบ้าบอคอแตกมากมายอะไรอย่างนี้เนาะครั้งนี้หวังว่าจะไม่มีอุปสรรคแล้วนะคะถ่ายมาหลายรอบแล้วขอให้มันใช้ได้สักทีเถอะตอนนี้ก็คือลมแรงเวอร์ๆดูดิดูหัวนี่ตายละหัวเหม่งก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะนั่งรถไฟไปกันค่ะ นั่งรถไฟไป Kitchener แต่วันนี้เราจะไปแค่ downtown นะคะ เราจะไม่ไปเอ่อตรงแบบแฟร์เวย์ตรง mall ใหญ่ๆเราเราจะไม่ไปวันนี้นะเราจะไปแค่ downtown downtown ก็เป็นประมาณแบบว่าสยามในกรุงเทพประมาณเนี้ยแบบอยู่ในเมืองอะอะไรประมาณเนี้ยเนาะก็ต้องบอกก่อนด้วยนะว่าเมือง Kitchener นะคะ เป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับ Waterloo คืออยู่ติดกันเลยอะแล้วมันก็เป็นเมืองเล็กเหมือนกัน แล้วแบบเหมือนที่นี่เขาก็เหมือนระดมการกันว่าเอออะโอเค ในเมื่อมันก็อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วเขาอาจจะแบบให้รวมเมืองกันเป็นเมืองเดียวอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่ออะไรนะคะ แต่ว่ามันเขาแบบมีอุดมการณ์ออกมาแล้วว่าเออให้มันเป็นเมืองเดียวกันอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้มันก็แบบเหมือนเป็นเมืองเดียวกันไปแล้ว แต่ก็ไม่เหมือนเพราะว่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่ออะไรขนาดนั้นเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถึงสถานีแล้วนะทุกคน คือสถานีแหละหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมทำไมแบบว่าใส่ชุดนี้ตลอดเลย เพราะว่ามีหลายคลิปของเรานะคะที่ใส่ชุดนี้ไปแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ ก็มีหลายชุดนะคะที่เอามา แต่ว่างงๆ คือทุกครั้งที่ใส่ชุดนี้ก็คือจะมีเลิกแบบมาถ่ายคลิปตลอดเลยอะก็อืมถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปนำโชคถ่ายคลิปละกัน ก็คือถ่ายคลิปกับชุดนี้เยอะเวอร์ๆไปไปดูกันจริงๆละไป ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรถไฟก็คือแบบว่าคนเยอะมากๆจนถึงหาว่าเราต้องยืนกันเลยทีเดียว คนเยอะเวอร์ให้ดูวิว วิวดีมากๆเหมือนกันนะคะ ไปดูตอนถึงแล้ว ทุกคนเห็นว่าเพิ่งออกมาจากรถไฟเลย คือนั่งเลยสถานีจ้า ไม่ใช่นั่งสิยืน ยืนเพลินไปหน่อยค่ะทุกคน ก็เลยนั่งเลยมาหนึ่งสถานีแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะก็เริ่มเริ่มเดินจากตรงนี้ก็ได้ เอาทุกคนดูดิ ลมอลังการมาก ไปเดินยาวๆค่ะ เอาล่ะค่ะ ตรงนี้เราก็เดินอยู่ใน downtown แล้วนะทุกคน ก็คือมีธงแคนาดาเวอร์นู่นธงแคนาดา โอ้ยทุกคนดูให้ดู ทุกคนเราเพิ่งเจอร้านอาหารที่เขาบอกว่าอร่อยนะคะคือร้านนี้ชื่อว่าคินคาคุ น่าจะเป็นร้านที่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เนาะ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมายนะคะ แต่แต่เหมือนเราอาจจะไปเอ่อไปซูเปอร์จีนอีกอีกเป็นอีกซูเปอร์หนึ่งที่ไม่ได้แบบว่าหรูหราเหมือน ที เอ็น ที อันนี้จะเป็นแบบ local local หน่อยอะไรอย่างนี้เราจะไปดูกันว่าเออมันจะมีอะไรที่เราสามารถซื้อกลับไปได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะไปดูกัน บรรยากาศดีมากเลยอะทุกคนดูดิ บรรยากาศดีจริงๆนะ ทุกคนเราเดินเดินมาก็คือกระจกแตกอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน่ากลัว ทุกคนเราก็จะให้ดูนะคะร้านนั้นน่ะชื่อว่าร้าน Tim Hortons นะคะเป็นร้านที่มีมันเป็นแบบของแคนาดาโดยเฉพาะเลยนะมันเป็นแบบ own โดยคนแคนาดาโดยเฉพาะเลยนะคะซึ่งตอนนี้มันก็มีเปิดอยู่ที่ไทยด้วยนะทุกคน Tim Hortons นะตอนนี้ไม่เคยไปชิมนะว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าของที่เนี่ยมันหวานแบบ หวานขึ้นจมูกแต่เราก็จะทำคลิปแยกออกมาด้วยนะว่าเออที่ Tim Hortons กับที่แคนาดาเนี่ยมันต่างจากที่ไทยไหมอะไรยังไงเราก็จะแบบไปเข้าไปซื้อไปลองชิมแต่ว่ามันหวานมากก็เลยแบบไม่เคยกินอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปลองดูก็ได้เหมือนเคยลองแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันหวานเกินก็เลยแบบเออหยุดพักก่อนอะไรอย่างงี้แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปแยกให้ดูแล้วกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบแคนาดาจ๋ามากๆ Canadian มากๆเลยนะทุกคน ก็ไปหาซื้อกันได้ Tim Hortons ไปหาซื้อกันได้นะคะที่ไทยก็มีเนาะแต่แล้วคราวนี้เราก็กำลัง on the way กำลังไปซูเปอร์มาร์เก็ตจีนนะคะก็มันอาจจะแบบไม่ได้เหมือนกับคลิปที่พาไป ที เอ็น ที อะไรอย่างงี้แต่ว่ามันก็เออก็ไม่เพื่อจีนอีกที่หนึ่งเราก็เลยอ่ะไปหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยไปดู ทุกคนคะเราก็ถึงแล้วค่ะโอ้ค่ะจีนเวอร์อ่านไม่ออก โอ้ร้านจีนนะคะทุกคนแต่ก็มีเกาหลีอะไรอย่างงี้มาปนๆนะ มีหลายอย่างมากมีโหมาม่าจีนกงเกี๊ยวมีมด มีอะไรไทยๆบ้างไหมเนี่ย อร่อยดี อร่อยดี แกงเขียวหวาน แกงกะหรี่ แกงเผ็ดแดง อะไรคือแกงเผ็ดแดง แกงพะแนง แม่พลอย นี่แม่พลอยแม่พลอย ไทยอะแต่ว่าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอะทุกคนดูดิ อันนี้ก็อร่อยดีอีกแล้วนะคะ ไปค่ะ ตามหาต่อค่ะ เฮ้ยโคนนี้มาม่าไทยเหรอ ไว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 อันนี้อะไรไม่รู้นี่มาม่าไทยเวอร์ๆทุกคนดูดิ อันนี้ไม่ใช่ใน Waterloo นะ เผลอๆต้องมาที่นี่แล้วก็มาซื้อด้วยแหละ อันเนี้ยทุกคนคือแบบมีทุกที่เลยอะเหมือนของแบบแคนาดา local store ที่แคนาดาก็มีนะไทยเราก็ดังเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่เท่าจีนหรอก มามาดูขนมกันบ้างทุกคน โอ้ยทุกคนทุกคน มีมีที่นี่ด้วยอ่ะ เราเคยทำ ไปต่อค่ะ มีอะไรอีกไหมเอ้าทุกคนอันนี้เป็นขนมจีนแต่อร่อยมากแนะนำโดยเฉพาะรสสีฟ้าเนี่ยอร่อยเวอร์รสอื่นไม่เคยกินแต่รสเนี้ยอร่อย มันจะเป็นปลาต่างๆอะไรเงี้ยอร่อยมากอ่ะ แบบอร่อยเออไปต่อจ้ะ มีนงมีเนื้อต่างๆ นี่นี่มันอยู่ในมันอยู่ในจีนเลยอะตอนเนี้ย อันนี้แบบใครเคยกินบ้าง แสดงตัวหน่อยอันเนี้ย ใครเคยกินแสดงตัวหน่อย เราเคยกินแล้วแบบเผ็ดดี แต่มันคืออะไรไม่รู้ ไม่เจออะไรไทยๆแล้วอะ ถั่วอะโกแก่ก็มาจ้า โกแก่ มีหลายรสเลยนะ Thai sweet อะไรเนี่ย Thai sweet chili โกแก่จ้า So this one is also Thai ไปดูกันต่อ อุ๊ย น่ากินจัง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเรากินข้าวมาแล้วนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของเพื่อนแฟนเนาะแล้วเราเราเราแบบยังไม่เคยไปเจอยังไม่รู้จักอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออยังไม่ถ่ายละกัน เพราะว่ายังไม่รู้จักกันเนาะ เกรงใจเขา นี่ก็เป็นพวกแบบเครื่องต่างๆ โอ้อันนี้ชาจีน ชาอูหลงนี่เยอะมาก บอกแล้วว่าอยู่เมืองเนี้ยเหมือนอยู่จีนมาอยู่จีนจริง โอ้ทุกคนอันนี้พ่อขวัญอ่ะคืออะไรอ่ะคือพ่อพ่อขวัญ แม่ปูเสฉวน คืออะไรอ่ะ อันนี้อะไรอีกอ่ะ อันนี้มันกุ้งเสวย เราลองเอาไปทำดีไหมเนี่ย มันเป็นของไทยเหรอ น้ำพริกทอดกุ้งแห้ง คืออะไรอ่ะ ของไทยเหรอ น้ำพริกทอดกุ้งแห้งมีอะไรอีก พริกบดกระเทียมเจียว เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ เครื่องปรุงเนื้อสำเร็จรูปเฮ้ยทุกคนอันนี้เดี๋ยวนะ เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวเหรอ เฮ้ยเริ่มน่าสนใจละโหระพาคืออะไรวะ อันนี้คือน้ำพริกเผาเผ็ดกลาง เอ้ยเราเอาน้ำพริกเผาไปดีปะพูดกับใครอ่ะอุ้ยพันท้ายนรสิงห์เลยนะ เฮ้ย ไทยจัดจัดอันนี้อะไรผัดไทยซอสคุณเครื่องปรุงผัดไทย ซื้อดีป่ะไหนๆก็มาแล้วอะเท่าไหร่สามจุดห้าเก้าสามจุดห้าเก้าเอาดีป่ะ เอาไม่รู้แหละแต่แต่มันได้ทำหมดแล้วเดี๋ยวดูวันหมดอายุก่อน ทุกคนเราเจอพันท้ายนรสิงห์อีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ น้ำสลัดเขียวอะไรว่าไม่เคยไม่เคยเห็นอันนี้น้ำสลัดแดงว่าสั้นเอออ่ะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวเอ้ยทุกคนมีน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะ กินกับทอดมันกุ้งเลยแต่ทำทอดมันกุ้งไม่เป็นว่ะอันนี้อะไรซอสหอยนางรมทุกคนซอสหอยนางรมแต่ว่าของจีนก็มีทอดหอยนางรมตื่นเต้นทำไมเฮ้ยทุกคนน้ำจิ้มสุกี้ไม่ใช่น้ำจิ้มไก่ <laughs> ตื่นเต้นทำไมไม่มีน้ำจิ้มสุกี้หรอเป็นน้ำจิ้มไก่แต่ว่าอยากเจอน้ำจิ้มสุกี้ว่ะ มันต้องมีพันท้ายอ่ะมันอาจจะซ่อนอยู่ นี่ไงน้ำจิ้มสุกี้ใช่ไหมเนี่ยไม่เขียนน้ำจิ้มสุกี้ยากิอ๋อนี้เป็นแบบเป็นแบบที่เราไม่เคยเห็นอ่ะพวกอันนี้มันไม่ใช่ของไทยปะใช่เหรอขิงดองสรุปไม่ใช่ของไทย ต้องใช่แล้วแหละ มีเยอะเวอร์อะซื้อดีปะอันนี้น่าซื้ออะ How should I buy this? Let's see the มันหมดอายุ expire date.
Product of Thailand.
Yeah, expire date อะ <gasps> ทุกคนดูจะแบบใบหมดอายุอีกสองปีข้างหน้าทุกคนโอเคละ
What is B B day?
buy this แต่ว่าเนี่ยคือทุกคนคือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาซื้ออะไรเลยนะ เดี๋ยวไปหากันอีกว่ามีอะไรไทยๆอีกไหม ทุกคนเราเจอซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเลย อยากซื้อมากแต่มันใหญ่เกินแล้วมันก็แบบหมดอายุสองศูนย์สองสามอะซึ่งของ ที เอ็น ที มันก็มีนะคะ ที่ Waterloo อะที่เมืองเรามันก็มีแต่ว่ามันแค่ไม่ใช่ของพันท้ายเฉยๆมันเป็นของจีนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็เหมือนกันแหละเนาะอืมเราก็เลยตัดใจตัดใจ ไปหากันอีกไป ทุกคนเราเจอตัวเครื่องของต้มยำของพันท้ายนรสิงห์แล้ว แล้วทุกคนดูมันหมดอายุสองศูนย์สองสี่มีหรอมุกจะไม่ซื้อ นี่ยังไม่ได้เข้าหอตัวเองนะ แต่ว่าก็ซื้อไว้ก่อนค่ะไม่เป็นไร เพราะว่ามันสองสองสี่นู่นอ่ะตะกี้ผ่านมาเจออะไรอีก อร่อยดีเฮ้ยอะไรอะไม่ไม่เคยเห็น ไปค่ะ เราจะไปต่อค่ะ เราเฮ้ยเงาะเหรอ อันนี้ของที่ไทยก็มีนะหืม
What's the even?
This is 哎呦哎呦哎呦ที่รัก哎呦哎呦 this one too good อันนี้คือน้ำพริกแกงทุกคนแกง อันนี้คือพริกแกงแดงคืออะไรวะ อันนี้คือพริกแกงแบบแบบแกงเขียวหวานอะอันนี้พริกแกงมัสมั่นยังมีเลยทุกคน อันนี้พริกแกงกะหรี่ก็มีพริกแกงพะแนงก็มีที่รัก I I can make I can make everything out of this เอ้ยที่รักไข่นกกระทา This one is a little egg. This one all good. แม่พลอย เอ๊ะ ทุกคนดูมี coconut milk ของอร่อยดีด้วย อันนี้คือของไทยจริงๆ เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่เราเราอยู่ซูเปอร์จีนหรือหรือว่าเราอยู่ซูเปอร์ไทย งงมาก ทุกคนอยากซื้อหมดเลยอ่ะอันเนี้ยทำไงดี ซื้อหมดเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เราจะเราจะกลั้นใจไว้ก่อนแล้วกัน ไป อ่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เสร็จแล้วนะ เราจะมาสรุปกันเล็กน้อยว่า เออ เราซื้ออะไรไปบ้างอะไรอย่างงี้นะสรุปเราก็ตัดใจไปหมดนะคะ <laughs> เราซื้อแค่สองอย่างนะซื้อเป็นซอสหอยนางรมของพันท้ายนรสิงห์กับเครื่องต้มยำนะคะสำเร็จรูปเลยของพันท้ายนรสิงห์เหมือนกันนะคะ ซึ่งสองอย่างนี้เสียไปทั้งหมด เจ็ด จุดสองแปด ดอลนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าถูกสำหรับที่นี่นะคะ แต่ที่ไทยอาจจะถูกกว่ามั้งไม่มั่นใจ แต่ว่านั่นแหละ ก็คือบอกเลยว่าพอเปิดพอเราแบบได้เข้าห้องของเราแล้วที่คอนโดเราเราก็จะมาที่นี่แล้วก็ซื้อเครื่องของที่ไทยที่ตรงนี้นะคะ ก็คือได้ที่ปักหลักปักฐานอีกที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งคือ ที เอ็น ที ที่สองก็คือร้านนี้เลยค่ะ ที่เราเพิ่งไปมาที่ Kitchener นะ แต่ Kitchener มันอาจจะแบบไกลหน่อยนะทุกคน เออ แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นก็แค่นั่งรถไฟมา แต่ก็ต้องแบบมีเวลาในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะอาจจะอาจจะต้องเดินแบบเป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นเนาะแค่นั่งรถไฟมาไม่กี่สถานีก็ถึงแล้ว มันไม่ใช่ว่าแบบไปสถานีอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่เนาะ ดีเวอร์เลยอะทุกคน อ่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้ว ก็เดินกินลมชมวิวอะไรสักนิดหน่อยนะคะ อุ้ยแดดมาพอดีเลย หัวเหม่งไหม ถามใคร ไปค่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงสถานีแล้วเนาะ ให้ดู อีกแปดนาทีนะคะ รถไฟจะมาเนาะ แล้วเราก็จะนั่งรถไฟกลับไปที่ Waterloo แล้วก็กลับห้องอะไรให้เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะคะ ก็เก็บตกวันนี้ก็คือมาแบบงงๆ ก็คือตอนแรกก็ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอพวกแกงต่างๆของที่ไทยอะไรอย่างงี้เนาะ มีหมดเลยอะทุกคน แกงเขียวหวาน เครื่องแกงต่างๆ เครื่องแกงมีทุกอย่างเลยอะ มีเครื่องแกงอะไรบ้างนะ พะแนง แกงเขียวหวาน มีหมดเลยอะ เออ กลับไปดูในคลิปนั่นแหละ แล้วคือแบบจริงๆวันนี้เรามาเราแค่จะมาเดินเล่นนะทุกคนไม่ได้คิดที่จะแบบไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตจีนอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ แต่ก็โป๊ะเชฟพอดีก็คือดีเลยก็คือได้ได้ที่ปักหลักปักฐานใหม่เวอร์เวอร์นะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะทุกคน ขอตัวไปพักผ่อนแล้ววันนี้ออกข้างนอกทั้งวันเลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย